เม็ดฟูนะคะ Swiss Energy Slim
เคล็ดลับหุ่นเป๊ะสุขภาพดี
เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยมีไขมันส่วนเกินวิธีที่สลายไขมันส่วนเกินได้ดีที่สุด
แบบไม่ต้องอดอาหาร
ง่ายๆเลยอ่ะ
ก็คือตัวนี้เลย
Swiss Energy
L-carnitine
เป็นตัวที่ช่วย
ลดไขมันนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายทานแล้วเนี่ยเขาจะช่วยกระชับสัดส่วน
เผาผลาญไขมันได้มากกว่า สอง เท่าเลย ที่สำคัญปลอดภัยด้วยค่ะ
ทานติดต่อกัน เจ็ด วัน
ออกกำลังกายได้อึดขึ้น
ไขมันลดลงด้วยแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ด้วย
เผาผลาญไขมันระหว่างออกกำลังกายนะคะ เพียงทานแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เราก็เริ่มออกกำลังกาย ประสิทธิภาพในการ burn ไขมันของคุณจะดีขึ้น
ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันเพลียหรือว่าหัวใจมันเต้นแรงเกินไปที่กินตลอดเลยเพราะว่า เวลาเรากินอะไรเราต้องเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่ดี
เขาผสม L-carnitine เนี่ยเพียวๆเลย ห้าร้อย มิลลิกรัมทำให้จีน่าออกกำลังกายได้นานมากขึ้นด้วยนะคะ
นะคะก็จะกินตัวนี้เลย นี่
ง่ายๆ แค่วันละเม็ดค่ะ เขาไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงปลอดภัยแน่นอน มีเลขจดแจ้งอย.เรียบร้อย ลองไปหาซื้อทานกันนะ
หมดยุคยาลดน้ำหนักกันแล้วนะคะ
Swiss Energy L-carnitine
เพื่อนๆลองดูนะคะ